สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมา ส่อนกุ้งนะครับ อยู่หนอง ตอนนี้
อืม
ลุงมนกำลังลงไปครับตามนกำลังไปครับ
ไม่เอา
ตามนกำลังส่อนอยู่ให้ครับ
เดี๋ยวมันก็แตก
อู้นครับไกลๆครับ
นี่ยอดมันนะนี่
เดี๋ยวมาลุ้นกันด้วยครับ ว่าสิได้หลายบ่ครับ
มันไหม
เดี๋ยว ถ้าเบิ่งตามนเอาขึ้นมาครับ
หัวมันอยู่บนนี่เหรอหัวมันขึ้นตาม
ถ้าเบิ่งกันครับว่าสิได้หลายได้หน่อยครับ กำลังสิวนมาแล้วครับ วนกลับมาแล้ว ตำมนนะครับ น้ำก็บ่บ่น่าบ่เลิกปานใดครับ มาแล้วครับมาแล้ว ตำมนมาแล้วครับ มาถ้าเบิ่งเด้อครับว่าสิได้บ่ครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้หลานตำมนนะครับ ผู้ช่วยตำมน คือว่าตำมน ยังไม่ได้ดู มาแล้วครับมาแล้วเอามาเบิ่งพร้อมกันเด้อครับ เอามาเบิ่งพร้อมกันได้ได้บ่ อันนี้รอบแรกนะครับ รอบแรกมาดูกับตำมนครับจะได้เยอะไหม ลบลบลบ น่าสิมีหวกเนาะ เดี๋ยวนะครับ
โอ้ เอามาใส่
ไม่ไม่คือดอก ไม่คือน้อง
โอ้แต่ว่ากุ้งเหลือได้หลายด้วยนะโอ้ดักกุ้งนะ
ปลา โอ้ เยอะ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 
โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง
ได้ได้ได้
ได้แต่กุ้งเนาะเนาะตะมนเนาะ ปลาบ่มีโอ้กุ้ง กุ้งประมาณโลหนึ่งเลยครับ โอ้กุ้งเยอะมากครับเดี๋ยวเอาไปล่างก่อนเดี๋ยวเอาไปล่าง
ไป
เอาเอาไปไหมพี่ดัก
แต่ไม่ได้วาง
มาครับ กุ้งหลายครับกุ้งหลาย
ขึ้น
นี่ไม่มากเท่าทั้งนี้
ทางนู้น
โอ้ข้างพุ่นหลายกว่าบ่ โอ้บ่อใหญ่หลายกว่านะครับหนองใหญ่หลายกว่า
เขาเขา เขาเขาไป
โอ้มึงใส่น้ำยังมาก
โอ้กุ้งครับ นะครับ โอ้มีกุ้ง
โอ้กุ้งเต้นปะปะปะเอาเต้นออกหมดอะ
โอ้ประมาณโลหนึ่งครับ
สุดยอดเลย นี่
ก็มาคืน
นี่นี่นี่มันอยู่ในนี้มีเต็มเลย
อะไรนะ
ไปลากอันนู้นดีกว่า
บอกว่าเมื่อคืนนี้ได้เยอะกว่านี้ครับว่างั้น
คืนเมื่อคืนมีลูกปลาหน่อยอะไรด้วย
กุ้งเต็มเลย
เลือกฝอยออกไหมเฮ้ย โอ้โหครับโอ้มีแต่โตงามครับไส้กำลังโอ้โห ก้อยแล้วครับก้อยกุ้งก้อยกุ้งกุ้งเต้น
ก้อยกุ้งเต้น
ไหนไหนขอขอบังอีกเลย
โอ้ ยายมาดูดิ
โอ้โหโอ้มีปลาน้อยพ่อม
มีลูกปลาหวก
ปลาคอ
ปลายังนะ
ปลาคอ
ปลาคอโอ้มีลูกปลาคอพ่อมครับ
แต่ปลานี้ไม่รู้
โอ้
นะเมื่อคืนเมื่อคืนผมร่อนเอาเนี่ยมันมีขี้เกลือหรอก
ตัวท้องเขา
เหรอ
มีแต่อย่างนี้แหละ
อันนี้ลูกปลายังเลย
ปลาขาว
ปลากระเดิดเนาะ
ครับปลากระเดิด
ปลากระเดิดโอ้
เอามกเนี่ย
อยากค่ะ
ไอ้ปล่อยสะปล่อยสะ
อันนี้ไปกินหรือไปปล่อยสัตว์
เอาไปปล่อยซะ
ปล่อยสระ เมื่อคืนเกิดกินปั๊บมันต้องไม่มีขี้เกลือครับมันต้องมีแต่อย่างนี้
ถ้าถ้าถ้ากินจะต้อง
เอออะไรกัดเนี่ย
ปล่อยสระอย่างนี้เลย
ถ้ากินจะต้องขัด
ขัดเอาเนาะ
ครับกินแล้วก็ต้องมีแต่อย่างนี้ไม่มีขี้เกลือเลยครับ
เออ โอ้ ไปไปไหนตะมนเราทีนี้
เราไปรอบนึง
เออ
ไม่ลงอีกรอบมึงบอก
ไปนู่นครับ
ไป
ไปวางเขาโต๊ะเวทเลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับเทือที่สองซิได้หลายป่ะ ตะมนไปแล้วครับ โอ้ไก่ไก่ หนองใหญ่นะครับ โอ้นครับ สุดผุดเลยครับ ก็สิมีพี่เพิ่น มาตกปลาด้วยครับ ครับ เพิ่นก็มาตกปลาพร้อมครับ เทื่อแรกพุ่นครับตะมนไปสอนอยู่พุ่นครับเลยปลาไม้ไปครับ บัดเทื่อสองครับตะมนว่าเปลี่ยนครับก็เลยมาทางพี่ครับ ตะมนว่า เพราะว่าหม้องนี้ได้หลายกว่าว่าซั่นครับ เดี๋ยวมาหาเบิ่งครับว่าสิได้หลายอีหลีบ่ กลับมาแล้วครับ ตะมนเริ่มกลับมาแล้ว สอนกลับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เดินมาแล้วนะครับ สิได้ปะเนาะรอบนี้เนาะ แต่ว่าตะมนว่าข้างนี้หลายครับ หลายกว่าอันแรกครับ หนองแรกที่ไปครับ อันรุ่นเด้อครับเด้อ มาแล้วครับ อุปกรณ์รอใส่ ตั้งนี่หลายกวนปะ
ตรงนี้หลายกว่า ไปนู่นมันไปมันตื้นไงเนี่ย
ไปได้ตลอด
เต็มเลยเหรอลุง เดินไม่ได้นี่คือมันลึกหรือว่าปลาเต็ม <laughs> เอาเบิ่งครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ยกขึ้นมาแล้ว
โอ้ดูวันนี้วิ่งเต็มเลยวะ
โอ้โห
ช่อนพ่อ
ขาวเลย
โอ้โห <laughs>
มีถาดไหมมีมีลูกมีลูกว่าชนปะ โอ้ลูกพ่อ
ลูกก็กระดี
ปลากระเดิดเนาะลูกเนาะ
ไปถูกลูกว่าคอกันเลย
อืม
ดู
โอ้
ขาวปูเลย
โอ้ โอ้ลูกปลากระเดิดหลายเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าตรงตรงนี้ไส้ใหญ่กว่าฝั่งพุ่นเลย
ครับ
บ่ตายแบบนี้ไส้ใหญ่ โอ้ กุ้งก็หลายครับ
เพื่อสายไปงานดิ
ฮะมันมันค่อยเป็นธรรมชาตินะลุง แต่โอ้กุ้งก็หลายครับ
เดี๋ยวดูถ่ายก่อน
เห็นไหมครับ
เนี่ยเหนียวไหม้อันนี้ออกเอิ้น อ่ะเป็ดในมือ
โอ้ลูกปลานิ่นก็หลายเนาะ
เป็ด
โอ้มีแต่ลูกปลานิ่นเลย
ลูกคนนี้
โอ้ลูกปลานิ่นลูกปลากระเดิดครับ
ลูกปลาบี
กุ้งโอ้กุ้งกุ้งประมาณสองโลครับ
รอบสองสองโล
รอบแรกโลหนึ่งเนาะ
ครับอืม กุ้ง
เป็ดเป็ดดีๆว่ะ
คอกันรอบนี้คอ ออกขึ้นเลย
สองทีพอเลยนะครับ พอเลย พอเลยครับ สองเถือพอเลย พอแรงแล้วครับ พอแรงแล้วลุงว่า
ส่อนกุ้ง
พวกลูกปลานี่ไม่ได้ไปกินนะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงสระครับ
มาด้วย
โอ้ครับ
ขาว
ปลาอะไรเนี่ย
ก็นิดหน่อยก็ปลาดี
อันนี้เนาะ
ลูกปลานิ่นนะครับ ลูกปลากระเดิดกุ้งนะครับ
เอาลงน้ำก่อนแล้วค่อย
แต่ว่าถ้าลูกลูกปลานี่จะเอาไปปล่อยครับแต่ว่า
ค่อยเอาหญ้า
กุ้งนี่ก็
ไว้
เสียไปเฮ็ดก้อยครับ
เดี๋ยวจะไปเลือกเอา
ครับผม
ก้อย
โอ้ปลา
ตัวนั้นน่ะนะ
โอ้ปลาลูกคอกกับพี่
นี่
นี่ครับปลาลูกคอก
ของแดง
นี่ตัวกุ้ง
โอ้
เอาลูกเอาแบบนี้มัน
นะครับ
เดี๋ยวให้เขาลงในน้ำก่อน
นะครับ โอ้โหไส้กำลังแซ่บเลยครับไส้แบบนี้
เอาไปท
ไส้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
หามะกอกมาอันหนึ่ง
ใสๆนะครับ
ต้องมีมะกอกเลยนะ
ตำใส่ประกอบนะยายเนาะ
อืม
ำกุ้งเต้น
ตำใส่ประกอบพักกระโดนโอ้แซ่บครับ
นี่
ไหนพี่สมบ้างนะ แม่มาดูหน่อย
เคยอยู่
ลูกคอก
โอ้นี่ลูกคอกครับ
ปลากัดดีหรอ
โอ้ไปไปเท่เท่เท่
เดี๋ยวมันจะบอก
เดี๋ยวตาย
เดี๋ยวมันจะบอก
ปลาปลา
สองรอบพอเลยนะครับ กุ้งนี่ได้ประมาณ สองโลกว่าครับกุ้ง
จะลงอีกไหมนี่
พอแล้ว
มัน
แต่ว่าแต่ว่าลูก
จะ จะลงเขาไม่นั่นเหรอ
ไม่ได้ผมจะให้ขัดดูให้สะๆเลยตัว
ลง
โอ้
โอ้
เดี๋ยว
ไปพี่น้อง
ไม่ลงอีกสักรอบหนึ่ง
ไม่เอากลัว
มันกวน
กวนปลาเขา
เวท
มา
ตกเบ็ดอยู่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเขามีประตูเองเพิ่ม
เออคิดนะ
เอาสะๆให้ดู
คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้นะครับเด้อนี่ครับโอ้ เห็นไหมครับพี่น้องกุ้งมีแต่กุ้งทั้งนั้นเลยนี่ครับ ตัวใสๆเลยครับ ครับ
อะไรมันอะไร
ครับผมคลิปนี้ก็ไว้สำนี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับนะครับสวัสดีครับ
ค่ะลุงมนกับน้องวาง
มน บายบายหน่อย บายบายนะครับ
บ๊ายบาย
<laughs>